วันนี้เราจะทำผัดกะเพรากุ้ง ดูสิกุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆมากกุ้งทะเล นี่กะเพราทะเล แล้วมีกระเทียมใส่กระเทียมพริก แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ ไม่เยอะแยะมากมาย ตอนนี้ผู้ช่วยของดิฉันกำลังใส่น้ำมันเข้าไป ให้น้ำมันร้อน ระหว่างน้ำมันร้อนเราก็ต้องใส่แมส เดี๋ยวมันก็ต้องกระเด็นเยอะเลย นี่ พอมีสีสัน
เดี๋ยวก็เป็นกันได้
ใส่กุ้งเลยไหมคะ
ใส่กุ้งลงไป
ต่ำๆได้ไหมคะ
มันมีน้ำ
กุ้งตัวเบอร์เริ่มเลย
กุ้งตัวใหญ่มาก
นี่ก็หอมนะ
ปลา ไม่ต้องนิดเดี๋ยวน้ำปลาเยอะๆอ่ะ
เต็มที่เต็มที่
นิด
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลนิดหน่อย
แล้วก็หมกโปถ้าเผ็ดร้อนหน่อยก็ใส่พริกไทย
โอ้มันก็เผ็ดนะ
น้ำเยอะแล้วไม่ต้องใส่น้ำก็ได้ลูก
ทำไมไฟมันดูอ่อนวะ ว่าอย่าง
นิดหน่อยพริกไทยพอหอม
เยอะไปค่ะเดี๋ยวกินไม่ได้นะ
เซ็ตตัวแล้วก็ใส่กะเพราได้เลย
กะเพราพลิกไปพลิกมาอย่างเร็วปิดแก๊ส